สวัสดีค่ะ กรี๊ดลิซ่ากับโรเซ่มาแล้ว คอนเซ็ปต์ทีเซอร์ Pink Venom เรียกได้ว่า Pink Venom เสน่ห์ที่สวยงามแต่อันตรายถึงชีวิต คาริสม่าอันเป็นเอกลักษณ์และความ Girl crush ของสาวๆ BLACKPINK ที่ไม่อาจเข้าใกล้ได้ง่ายๆ โดยคอนเซ็ปต์ทีเซอร์สำหรับ Pink Venom ที่ปล่อยออกมาค่ะ สี่สาวติดอยู่ในกล่องกระจกที่แตกและช้ำและพยายามอย่างเต็มที่ที่จะหลบหนี แต่ไม่สามารถทำได้ เครื่องดนตรีที่สั้นแต่ทรงพลังช่วยเพิ่มความตื่นเต้น โดยเพลงค่ะจะปล่อยออกมาอย่างเป็นทางการในวันที่ 19 สิงหาคม YG กล่าวว่าเพลงใหม่ Pink Venom นะคะ ซึ่งจะเปิดตัวในวันที่ 19 สิงหาคม เป็นเพลงที่แสดงถึงเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ของ BLACKPINK อย่างลึกซึ้งและเข้มข้นยิ่งขึ้น ต่อจากเพลงก่อนวางจำหน่าย Pink Venom BLACKPINK นะคะ จะปล่อยอัลบั้มเต็มชุดที่ 2 Born Pink ในวันที่ 16 กันยายนนี้ เอเจนซี่ YG Entertainment ได้ประกาศเมื่อวันที่ 11 ว่า อัลบั้มประจำที่ 2 ของ BLACKPINK Born Pink ซึ่งจะออกในเดือนหน้าจะทำด้วยวัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม 10 โมงตรงตามนัดวันนี้ YG ค่ะได้เผยแพร่คอนเซ็ปต์ทีเซอร์ของสองสาวค่ะ 10 โมงตรงตามนัดวันนี้ YG ได้เผยแพร่คอนเซ็ปต์ทีเซอร์ของสองสาวโรเซ่และลิซ่าเพื่อโปรโมท Pre-Release Single Pink Venom ที่จะปล่อยออกมาในวันศุกร์ที่ 19 สิงหาคมนี้ โรเซ่กับชุดสีส้มโอโรสอ่อนๆ ดาเมจแรงมากขนลุกไม่ไหว ส่วนของลิซ่าขับมากับชุดสีชมพูอ่อนๆ เป็นอะไรที่เข้ากันมาก น้องใส่แล้วดูเคียวโกะไม่ไหว ก็นี่สินะความต๊าซส่วนบุคคลที่ไม่มีใครสามารถลอกเลียนแบบได้ เรียกได้ว่ามาตามนัดจริงๆนะคะ กับทีเซอร์ของลิซ่าและโรเซ่มาร่วมลุ้นกันค่ะว่ายอดวิวจะทะลุล้านภายในวินาทีที่เท่าไหร่กันนะคะ และนี่ค่ะก็คืออัปเดตทีเซอร์ของสองสาวโรเซ่และลิซ่าจาก YG ที่แอดเอามาให้ได้ชมค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมไป engage ที่ช่อง YouTube BLACKPINK กันนะคะ หากมีอะไรอัปเดตแอดจะเอามาฝากอีกนะคะ กด Subscribe รอเลยจ้า ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ